าวทุกๆจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารชาวนา เด็กตาดำดำ ข้าวทุกๆจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารชาวนา เด็กตาดำดำ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ครูแหม่มอยู่บนโต๊ะอาหารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูแหม่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้มารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้มารยาทในการรับประทานอาหารกันนะคะ ในการทานอาหารนั้น เราจะทานอาหารบนโต๊ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆต้อง ล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหารทุกครั้ง แล้วก็ใช้ช้อนกับใช้ส้อมในการตักอาหารเข้าปากนั่นเองค่ะ เราจะไม่ใช้มือในการหยิบจับอาหารนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคซ่อนอยู่ที่มือหรือว่าติดมาตามมือ ถ้าเราเอาเข้าปากเนี่ยเชื้อโรคเราก็จะเข้าร่างกายได้นะคะ แล้วก็เวลาทานอาหารเนี่ยเราต้องไม่คุยไม่เล่น เพราะอะไรคะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราทานอาหารไป พูดคุยเล่นไปด้วยจะทำให้อาหารติดคอนั่นเอง เด็กๆอาจจะสำลักอาหารได้นะคะ เราจึงไม่ควรคุยไม่ควรเล่นนะคะ ขณะรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็ถ้าเราคุยไปด้วยเนี่ยเศษอาหารก็จะกระเด็นนะคะ อาจจะเลอะเทอะได้นั่นเองนะคะ แล้วก็การทานอาหารนะคะ เด็กๆต้องค่อยๆตักทาน ทานไม่ให้อาหารหกเลอะเทอะที่โต๊ะอาหารของเรานะคะ เวลาเราทานเนี่ยเราต้องค่อยๆตักนะคะ ไม่ให้เลอะเทอะ แต่ถ้าหกเลอะเทอะ เราจะหยิบอาหารมาทานต่อได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะใช้กระดาษเช็ดชู่ในการช่วยนะคะ เช็ดทำความสะอาด แต่ถ้าเราทานอาหารแล้วเลอะที่ปาก เราก็ใช้อะไรคะ เราก็ต้องใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ มาเช็ดปากของเรานะคะ ให้สะอาด เราจะไม่ใช้มือหรือว่าไม่ใช้เสื้อผ้าของเรานะคะ ในการเช็ดนะคะ จะทำให้สกปรกเลอะเทอะ แล้วก็หลังจากทานเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆต้องเก็บภาชนะเข้าที่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บจาน เก็บช้อน เก็บส้อม หรือว่าเก็บแก้วน้ำไปเก็บที่ครัวของเรานะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บวางเข้าที่นั่นเองค่ะ นี่ก็คือมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์คำว่า จาน ช้อน ส้อม คำศัพท์ภาษาไทยคำว่าจาน ใช้พยัญชนะต้นคือ จอจานนั่นเองค่ะ จอจาน สระอา นอหนู อ่านว่า จาน ช้อน ใช้พยัญชนะต้นคือ ชอช้างค่ะ ชอช้าง สระอ นอหนู ไม้โท อ่านว่า ช้อน ส้อม ใช้พยัญชนะต้นคือ สอเสือ สอเสือ สระอ มอม้า ไม้โท อ่านว่า ส้อมค่ะ จาน ช้อน ส้อม คำศัพท์ภาษาอังกฤษ จาน อ่านว่า
Dish. Dish.
มีตัวอักษร D I S H อ่านว่า
Dish.
ช้อน คำศัพท์ภาษาอังกฤษ อ่านว่า
Spoon. Spoon.
มีตัวอักษร S P O O N อ่านว่า
Spoon.
ส้อม คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Fork. Fork.
มีตัวอักษร F O R K อ่านว่า
Fork.
เก่งมากค่ะ ต่อไปการบูรณาการคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆทบทวนตัวเลข 1 ถึง 20 และก็ลองฝึกอ่านตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปทบทวนกันนะคะ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูอยากชวนเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีเวลาว่างนะคะ เด็กๆลองหาดินน้ำมันนะคะ แล้วก็มาลองปั้นเป็นผลไม้ง่ายๆนะคะ เช่นวันนี้คุณครูมีตัวอย่างด้วยค่ะ มีผลไม้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ส้มนั่นเองค่ะ มีส้ม มี มังคุด มี ชมพู่ มีกล้วย แตงโม มะม่วง สตรอเบอรี่ก็มีค่ะ แล้วก็ องุ่น ถ้าเด็กๆว่างนะคะ เด็กๆลองหาเวลาว่างนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอาหารที่มีคุณค่า เราก็ลองเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นผลไม้ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ นึกถึงผลไม้ที่ตัวเองชอบ ตัวเองชอบปั้นอะไรนะคะ เด็กๆก็ปั้นแล้วก็ใส่จานกระดาษแบบคุณครูหรือว่าจานกระดาษที่คุณครูเตรียมไปให้เด็กๆนะคะ เด็กๆลองปั้นดูนะคะ ปั้นผลไม้ง่ายๆ อาจจะเป็นส้มก็ได้นะคะ เด็กๆปั้นวงกลม แล้วก็ทำใบ แล้วก็ติดก้านส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เรียงใส่จานที่คุณครูไปให้นะคะ ขนาดแล้วแต่เด็กๆเลย แต่ถ้าจานเล็กที่คุณครูไปให้เด็กๆก็อาจจะต้องปั้นผลไม้เล็กๆนะคะ เป็นผลไม้จิ๋วเล็กๆใส่จานนะคะ แล้วก็ปั้นเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงมาฝากคุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ คุณครูรอชมการปั้นผลไม้ของเด็กๆอยู่ค่ะ
การบ้านวันนี้ อาหารดีมีประโยชน์ เดินทางตามเส้นทางอาหาร 5 หมู่ ผ่านอาหารอะไรบ้าง ให้วาดภาพอาหารลงในจานด้านล่างให้สมบูรณ์ ไก่ ข้าว แครอท ส้ม เนย วาดภาพอาหารลงในจานด้านล่าง วาดไก่ ข้าว แครอท ส้ม เนย
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นไม้จึง หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้
รู้จักตัวเลขและจำนวน 6 โยงตัวเลขกับรูปภาพและระบายสีให้สวยงาม
ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
เขียนตามรอยประเลข 6 อาราบิก เขียนตามรอยประเลข 6 ไทย
ทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน
เขียนตามรอยประคำว่า 6
ช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สอง
เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเล่นและชั้นอนุบาล 2/1 นะคะ
หมู่สาม
สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีคุณค่า ก็ฝากเด็กๆนะคะให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง ทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็ดื่มนมเป็นประจำ ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมแมสทุกครั้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ
อย่าได้แปร
สวัสดีค่ะ
เนื้อนมไข่